อายุ 36 เดือน ทักษะ ทำตามกฎในการเล่นเป็นกลุ่มได้ โดยรู้จักผลัดกันเล่น และรู้จักรอจนถึงรอบของตนเอง อุปกรณ์ ของเล่นในการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่น ผ้า ลูกบอล ขั้นตอน วิธีประเมิน 1. ผู้ประเมิน จัดให้เด็กเล่นร่วมกัน 3-4 คน โดยใช้กิจกรรมที่ต้องมีกฎกติกาง่ายๆ
น้ำหนึ่งค่ะครูทิพย์พาเพื่อนมาเล่นเยอะแยะเลย วันนี้เราจะพากันเล่น นี่ เราจะใส่วงกลมกันนะ อยากเล่นไหมคะ อยากเล่นไหม โอเค เดี๋ยวแจกของก่อน
2. ผู้ประเมิน สังเกตวิธีการเล่นร่วมกันของเด็ก หรือถามพ่อแม่ผู้ปกครอง
เนี่ย เย้
เกณฑ์ผ่าน เด็กเล่นตามกฎ โดยผลัดกันเล่นกับเด็กคนอื่นๆในกลุ่มได้ และรอจนถึงรอบของตนได้ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องแนะนำเป็นรายบุคคล